สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยพรชิมเพชร กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงหลักการทำงานของแผงวงจรวัดความเข้มของแสง เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง
Oh, you're really something now, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry.
อุปกรณ์ในการทดสอบ 1. วงจรวัดความเข้มของแสง 2. ฐาน 9 โวลต์ 3. ขั้วเสียบฐาน 9 โวลต์ 4. สายไฟพร้อมปากคีบ
Yeah, till you've understood, until you're feeling like yourself again, feel the sunlight on your
ในการทดสอบเราจะนำท่อสีดำมาครอบโฟโตทรานซิสเตอร์ไว้เพื่อที่จะไม่ให้โฟโตทรานซิสเตอร์รับแสงจากด้านข้าง
Breathing. Don't want breathing. Take a look around you here right now, you remember this time. 'Cause you only got the moment, so own it while you're alive. Taking it all in one blink at a time. Just